ลาปิดไอ้หน้าต่างแล้วก็เปิดไฟซะเมื่อย
เนาะอากาศร้อนเนาะแม่เนาะมันก็อากาศร้อนหนูก็บ่อยากสำบาย
อือ เออ มื้อมื้อเช้านี่เหลืออยู่ร้อยแปดสิบกว่านั่งทนจนฮอดบ่ายสอง
อื ม แม่นั่งอยู่พุ่น
ครับ
ครึ่ง
บ่
จนเหลือเหลือห้าสิบใบ
อืม
อ่ะคุณแม่เพิ่นให้ซ้ำนี่ซะก่อน
มา นะอ่าเอาเพิ่นให้ส่ำนี้ซะก่อนอันนี้
ครับ เดี๋ยวคุณแม่จะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับเนาะ
สิสรุปให้ดอก
ครับ
ค่ะ
สรุปให้ดอก
งวดนี้ก็บ่ได้มาอุดหนุนคุณแม่เลย
อืม
มาบ่ทัน
แต่งวด
อืมอุ้ยเออ
งวดหน้าเนาะแม่เนาะ
เปิดไฟลูกหล่ะเออ
มาไม่ทัน จ้ะเดี๋ยวงวดหน้ามาอุด
บ่แต่ธนาคารไปนี่เขาซอยหมด
ครับ
อืม
อันนี้เขาบ่เปิดสาเหตุคือแม่หากินเขา
อันนี้ธนาคารปิดเนาะ
เออ
แม่สันเขาก็อุดหนุนแม่แล้วเนาะจ้ะเนาะ
เออเหลือเหลือห้าสิบใบนี่มันก็บ่ายหนึ่งครึ่งเขา
ค่ะ
ครับ
ก็สิเริ่มออกมาหาซื้อแล้วคนละห้าใบสิบใบ
อ่ะพี่น้องฝากไว้ในเด้อผู้ใดอยากไปอุดหนุนคุณยายพินนะคะ อยู่ที่เอ่อหน้าธนาคารออมสินอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ คุณแม่นั่งเอ่อขายลอตเตอรี่อยู่ที่นั่นใครที่อยากจะสนับสนุนคุณแม่นะคะ
เออนั่นล่ะเออ
ช่วยไปอุดหนุนคุณแม่ด้วยนะคะงวดที่ผ่านมาเหลือห้าสิบใบ
เหลือห้าสิบใบนี่กองอีเล่อยู่
อืมครับ เป็นกำไรของแม่พอดีเนาะแม่เนาะ
เออ เออเป็นกำไรนั่นล่ะ
เป็นกำไร
อืมคุณแม่งวด
เออ
ล้วน
นี้เลยบ่มีกำไรเลย
เฮ้อแกเอามื้ออื่นสิไปเบิกเงิน
บ่แน่ดอกแม่
ผู้เฒ่าจักห้าพันมาซำเนาะ
อาจ อาจจะถูกรางวัลใหญ่ก็ได้
เออจักบ่ทันได้ตรวจ
อยู่ในหันละ ครับขอให้แม่โชคดีเด้อ
เอ้ ย
รางวัลที่สี่ที่สามที่
ๆบ่ทันได้ตรวจนะคะ
เออบ่ทันได้ตรวจ
สองยังเหลืออยู่ที่ห้า
มื้ออื่นแล้วสิออกไปเบิกเอาเงินแล้วก็สิไปซื้อใบเลข
จ้ะ
ครับ
แล้วก็เอาใบเลขมาเบิ่งเบิ่งว่ามันคือกันกับพวกนี้ก็แม่นโลด
จะมาวิเคราะห์ตัวเลขแม่นบ่แม่
เออสิมาวิเคราะห์ตัวเลขคือกันซื่อๆ
อืม ค่ะ
ต้องต้องวิเคราะห์ตัวเลขเดะ
อืม แต่ว่าหนูว่าแม่นคักเด้นี่เบิ่งนี่ป๊าดเลขยายพินแม่พี่น้อง
แม่น
แม่นจับกอดคอนี่ตัว
เออ จักว่า
เข้าเต็มๆเลยเด้นี่เก้าเจ็ดว่าซั่นเด่นเก้ากับเจ็ดพี่น้องอะ
น่า อา อาแต่ว่าพระ อ่าเขาเจ้าคณะอำเภอ
อะไร
โอ้คณะจังหวัดไอ้กาฬกาฬสินธุ์มายกช่อฟ้าอยู่บ้านหนองโดนเก่าก็เว้าข่าว
เพิ่นว่าจะไดแม่
ครับ
ห้องของโบสถ์ที่สิยกช่อฟ้าขึ้นนี่
ค่ะ
มันสิมีสี่ห้อง แต่สี่สี่นี่บ่เอาเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีห้องห้องที่สามห้องที่ห้าเป็นเลขคีกหมดห้องที่เจ็ดห้องที่เก้ามีสี่ห้อง
ค่ะ อืม
แต่บ่บ่แม่นให้เลขเด้อเพิ่นว่า
ครับ
มันเป็นห้องของในโบสถ์
อืม ค่ะ
จังสิยกช่อฟ้าได้ ห้องที่สาม
อืม อืม
ห้องที่ห้าห้องที่เจ็ดห้องที่เก้าคนมาหาซื้อเจ็ดเก้าถ้ามีหลักขายดีมือ
ป๊าด
ครับ
มือวันมือว่านมือก่อนนี่
เอากับเขาเจ็ดเก้า
เออ ไปเข้าเจ็ดเก้าของเพิ่นแต่มันบ่มีมันหมดแล้ว
ตรงๆเลยเนาะ อื
ป้าไอ้ยายฮู้อยู่ว่าคนบ้านใหญ่นี่ล่ะได้เด็กน้อยมาจากกลับจากกรุงเทพมันมาซอยซื้อได้แม่นเจ็ดเก้า
ม แม่ซื้อนะแม่พร้อมบ่แม่ก็ได้ขายให้เขาอยู่บ่
ฮะ ขายแม่จำได้เด็กน้อยจาก
โอ้
ไอ้บ่ที่ทุบ้านแต่มาเล่นสงกรานต์ซื้อไปหมด
อยู่แถวๆบ้านนี่ล่ะเพิ่น
เอออยู่บ้านขมิ้นนี่ล่ะ
เพิ่นกลับมาเพิ่น
ครับ
เออเพิ่นกลับมาเพิ่นมาซื้อแม่ออกไปขายตอนแลงซ้ำนี่ล่ะ
อืม
เพิ่นอุดหนุนแม่ว่าง่ายซะ
เออเจ็ดเก้าเขาได้ไปหมด
ครับ
ป๊
กลับ
โอ้ก็
าด
กรุงเทพไปหมด
หลายใบอยู่บ่แม่
ดีใจกับเพิ่นนะครับเนาะ
หกใบแหละเขาซอยซื้อ
โอ้ ได้เจ็ดเก้าหก
ครับ
เออ
ใบนะคะท่านผู้ชมดีใจกับอันเป็นผู้หญิงบ่
ก่อน
เป็นแม่ยิงเด็กน้อยวัยรุ่น
ก็เป็นตัวเลข
อ๋อโอ้เพิ่นก็
เออ
แนวทาง
โชคดีแท้แม่
เออเอากลับไปขึ้นกรุงเทพพู้นแหล้วเพิ่น
อื
ว่าเจ็ดเก้า
สุดยอดเลยเนาะ
แม่ก็มักอยู่เพราะว่าพระเจ้าคณะเว้าจังซั่นแต่เลขเจ้าของมันหมดแล้วบาดนี้
เจ้าของก็คือต้องขายเอาเงินต้องขายลอตเตอรี่เอาเงิน
เพิ่นเออเพราะเพราะว่ามันเป็นเลขคีกเด้อเพิ่นว่าเป็นเลขห้องถ้าบ่มีสี่ห้องนี้เอาไว้ทำไอ้ไอ้กรรมอีหยังจะไปบวชไปหยังน่ะก็บ่ได้
ค่ะ
แต่เป็นเลขคู่บ่ได้เป็นเลขคีกสามห้าเจ็ดเก้าสี่ห้อง
สามห้าเจ็ดเก้าอืม
เออ มันก็แม่นคำเพิ่นอยู่ดี
จ้าแม่
มันก็ห้าเก้าอีกเด้
อื
ห้าเก้าแปดทั้งเทิงอีกเด้เออแต่ล่างก็เจ็ดเก้าเลย
ม บ่ มันมาเข้าบนเขาล่างพุ่นตัวนี้
เออมันเข้าบนเขา
พระอาจารย์เพิ่น
เออ
ว่าเพิ่นคือแม่นแท้แม่
สามห้าเจ็ดเก้า
เพิ่นแสดงว่าเพิ่นเคยไปจั่งซี้แล้วเพิ่นเคยบอก
เจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะจังหวัดกากาฬสินธุ์มา
อืม บ่
เออเจ้าคณะจังหวัด
อืม
กาฬสินธุ์มา
ค่ะ
เพิ่นว่าบ่บ่ได้ให้เลขเด้อเป็นเลขห้องถ้าว่าเฮาบ่มีสี่ห้องนี้คือเฮาบ่ไอ้เฮ็ดหยังบ่ได้เพิ่นว่ายามสิบวชสิหยังไงนั่นเพิ่นว่า
อืม ค่ะ อืม
สามห้าเจ็ดเก้า
ต้องเฮ็ดอันนี้เนาะ
เออ
ต้องเฮ็ด
อืม
อืม
แม่นนั่นแหละเอาสองตัวไปก่อนลูกเพราะว่าแม่ก็เมื่อยเพราะแม่
แม่นแม่ก็เมื่อยพี่น้องงวดที่แล้วก็
เออ เออเลขแม่ก็เหลือหลายแม่บ่มีกำไรจังว่ามื้ออื่นแม่สิไปเบิกเงินล่ะ
จ้ะแม่จะบ่มีเงินใช้เนาะ
เบิกเงินผู้เฒ่า เออบ่บ่บ่มีเลยเด้
ขาย บ่ได้กำไร
เออ
กำไรผัดอยู่กองเอเล่อยู่
เออกองเอเล่
ค่ะ
แต่ทุนน่ะได้พอให้เขาอยู่จะเอาเงินไปส่งเขานำเขาเขาสิไปเก็บเงินมื้อนี้แม่บอกว่าแม่บ่ทันได้พอ
ค่ะ แต่แม่ต้องไปหาเงินที่มาเติมน้ำมันค่าอยู่ค่ากินเฮา
เออ เออ เออสิไปเบิกของผู้เฒ่ามา
เนาะ ค่ะยังใครยังมีเงินผู้เฒ่าเนาะแม่เนาะ
เออ
แม่นซั้นโลดปกติแม่สิบ่เบิกเด้เงินอันนี้
แล้วก็ บ่ครบหมื่นแม่จั่งสิเบิก
อื
ไอ้นี่มันมีอยู่เก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาท
ม ต้องอีกงวดหนึ่งเนาะ
เออก็เออบ่ก็พอบาทที่นี่ปุ๊บแม่บ่ทันได้ปรับของเดือนนี้
อืม
แม่ก็สิไปปรับให้มันหมื่นกว่าแล้วแม่ก็สิเออ
ก็เป็นหมื่นแล้วซั่นน่ะ
กับหมื่นกว่าแม่ก็สิดึงมาห้าพันก็ไม่สิเหลือห้าพันกว่าบาท
อืมก็บ่
แล้วก็แม่ก็ปล่อยมันครบหมื่นแม่จั่งสิดึงมา
เอาแม่คือดีแต่บริหารเงินเป็นเราบ่ได้ใช้
ดึงมาปุ๊บแม่แม่แม่เอามา
เราบ่ได้ใช้เบิดเด้พี่น้อง นี่ล่ะ คือการแบ่งจ่ายคือกันกับเฮาสิซื้อลอตเตอรี่คือกันเฮาก็ต้องแบ่งไว้เด้บ่แม่นเอาไปโฮมหมด
เออ เออ แม่น แม่น
เนาะแม่เนาะ
เขาไปเก็บแล้วล่ะมื้อนี้แม่บอกว่าเงินแม่บ่พอเด้อแม่ก็เลยตั๋วเขาว่ามื้ออื่นแม่สิไปเบิกให้
อืม อืม
ขายไปขายมามันแบบพออยู่ห้าหมื่น
จ้ะ
สองพันแปดร้อยน่ะ
จ้ะ บ่ได้ว่าตั๋วดอกมันบ่พอที่แรกบัดนี้มันพอแล้ว
เออ อืมมันบ่เออ
<laughs> แต่ว่าก็ต้องไปหาเงินกินข้าวค่าน้ำมัน
เออ แล้วต้องไปหาเงินไว้กินส่วนเลขสิออกเอา
จ้ะ
ห้าพันนี่แทบแทบสิบ่พอเด้เจ๊ตัง
จ้ะแม่ อืม
ห้าพันแทบสิบ่เพราะแม่แม่ก็บ่ได้เอาจากทางอื่นเนาะแม่แต่ของแม่
จ้ะแม่
จนคนเงิดแม่อยู่ได้ว่าบริหารเงินจั่งใด
แม่เก่งเด้หนูว่า
กำไรแค่นี้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อีกอืม
ค่ะ เด่นแปด
ลูกหลานก็บ่เปิดไฟนะเออ
สี่หนึ่งแปดสี่หนึ่งแปดสี่แปดห้าแล้วก็หนึ่งแปดสามเจ็ดห้าแล้วก็สามแปดห้าเนาะแม่เนาะ
เออ เออ เปิดแล้วเออ นั่นล่ะ
เก่งอีหลีคุณยายพินนะคะ พี่น้องเพิ่นบริหารก็คือบริหารได้ถึงเพิ่นจะขายบ่หมดเนาะแต่ว่าก็คือเป็นกำลังใจให้คุณแม่
อืม
แต่ว่าแม่ก็ยังเก่งแม่ยังมีเงินที่จะมาบริหารตัวเอง
อ่า
ให้พี่น้องเบิ่งเอาไว้เด้อการที่เฮาเบิ่งตัวเลขแนวทางสิบ่แม่นเฮาสิเอาเงินไปซื้อลอตเตอรี่หมดเด้
อ่า บ่แม่นนี่ต้องแบ่งเด้
เฮาต้องแบ่งเนาะแม่เนาะ ค่ะ
แล้วก็แม่ก็บอกเก็บตังค์ว่าปิดบังแม่ก็ซื้อเลขไปสี่ร้อยดินน่ะเท่านั้น
บ่ได้ซื้อหลาย
เออยามเฮาแพ้เฮาก็ถอย งวดก่อนแม่ก็บ่ได้ใส่แม่ก็โอนเข้าบัญชีตัวใหญ่ออมสิน
อืม ค่ะ ค่ะ
สามพันเก้าน่ะ สามพันกว่าบาทน่ะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ตัวนี้แม่ดึงมาหามือมืออื่นหาพันเอาไว้ใส่แม่ก็ปล่อยมันทุกเดือนทุกเดือนจะไปปรับแต่บัญชีให้มันครบหมื่นแม่ก็จังเอาออก
ค่ะ
เอาออกแม่ไปดอกมาใส่ได้แต่กำไรแม่หลายแม่ก็เข้าบัญชีใหญ่
อืมค่ะ
ของลูกก็ตั้งหาก
อืม
หมื่นกว่าสองหมื่นละละของเพิ่นน่ะ
นี่แหละพี่น้องถือว่าบริหารเป็นนะคะ
ต้องหูจักบริหารบ่บริหารตาย
เอาจะได้ก็ฝากเอฟ
เออ
ซี ไว้นั่นแหละพี่น้องงวดที่ผ่านมาก็มันกอดข้อกันมางวดนี้กะว่าจะได้ก็แม่งวดนี้
เออ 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 แปดกับสี่
แปดกับสี่
อ่ากอดข้อมาแน่
แปดกับสี่กอดคอมาแน่นะคะ
เออ เออ
งวดนี้อีแม่ว่าจับให้มันกอดกันในงวดนี้
อาจ เออให้มากอดกันมา
ค่ะ
ถ้าว่ามันสิแซมกับแม่นหาเด้อเพราะเจ้านึงมันให้แปดหาไอ้เจ้าทั้งหนังสือหน่อยที่มันให้เก้าเจ็ดน่ะ
อืม ค่ะแม่
มันให้แปดหา
ค่ะ
สองเจ้ามันให้แปดสี่
ค่ะ
เออมันก็สินี่ละอยู่ในวงสามโตนี่ละ
แม่ต้องเอาหนังสือเล่มน้อยกับเล่มใหญ่มาเบิ่งใส่กัน
เออ
คัมภีร์เก่ากับคัมภีร์ใหม่
อืม ก็พี่อันเดียวกันแต่
เบิ่งใส่กัน
มาชุดในชุดเดียวกันหมด
อื
แต่ว่าเขากับกำชับในเล่มที่ว่าแม่บอกว่าเป็นลอตเตอรี่ต้องมีรางวัลว่าให้ตรงบ่ได้
ม ลอตเตอรี่ต้องมีรางวัลนี่มันเล่มใดแม่
ซื้อลอตเตอรี่ ทุกเล่ม
ทุกเล่มมันจะบอกว่า
เขียนซื้อลอตเตอรี่ต้องมีรางวัล
นั่นฟังเอา
แต่ถ้าถ้าเป็นเล่มไอ้นี่นะ
ซื้อลอตเตอรี่ต้องมีรางวัล
นี่เด็กซื้อลอตเตอรี่ต้องมีรางวัล
จ้ะแม่
เพราะเขาก็สิอธิบายให้เราฟังว่าการซื้อการคำนวณการจังใดแล้วก็โหนแฉลมในต้นกำเนิดเรามาจังใดแบบใดอยู่ในเล่มนี้แล้วก็เป็นหนังสือผ้าพระสยามเทวานี่ออกปีใดปีใดที่เราคำนวณมามันสิถูกหมดตั้งแต่ปียี่สิบนี่ใดก็ว่ากันไปออกเนี่ย
ค่ะ อื ม อืม ป้า มันธรรมดาเนาะเห็นหงบ่นี่ตัวน้อยๆนี่
เราคำนวณออกมาเนี่ย เห็น
ป้าดคือตาดีแต่หนูบ่เห็นแม่
เห็นเห็นหมดนี่
หนูต้องใส่แว่นแม่แม่
นี่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดออกวันอาทิตย์ออกวันพุธออกวันหยังบอกหมดนี่
ค่ะ อ่ะ
งวดนี่ออกออกวันพุธออกวันอังคารนี่เนาะ
มื้อนี้ออกมื้อใดบ่ทันได้เบิ่งมื้ออยู่แม่
อืมออกวันอังคารมื้อนี้
ออกออกวันอังคารวันที่สอง
อ๋องวดงวดนี่บ่
อ๋องวดใหม่นี่แล้ว
บ่ทันได้เบิ่งมือคือกัน
เอาทันได้เบิ่งมื้อพี่น้อง
เมื่อยกำลังสิลอยก็บ่มีเงิน
ฮะ บ่มีกำลังใจเลย
เออมี
แต่ก็ต้องต่อสู้ต่อไป
ไอ้ บ่ว่าเหลือเหลือห้าสิบใบนี่ตั้งใจว่าสิมาให้อาจารย์เหลือห้า สิบห้าใบ
ให้เพิ่นซอย
ว่าเสร็จเพิ่นเหมาให้เพิ่นห้าพัน
ค่ะ
เอื้อยเพิ่นมาตายอยู่นครพนมบ้านเพิ่นอยู่พูนเพิ่นบัดเมื่อบ้านว่าตินี่เออเจ้าอาวาสวัดบ้านอันนี้
อ๋อเลยบ่เห็นเพิ่นอื มค่ะค่ะ อ่ะ
ถ้าว่าแล้วซอยอยู่ดอก
ค่ะ
ถึงว่าห้าพันเราก็ให้แต่ละพันสองพันมันก็หมด
ก็บ่เป็นหยังเนาะแม่เนาะ
เออเราให้อยู่แต่ว่าเอื้อยเราตาย
อย่างน้อยเราก็ได้ทุนขึ้นมากก็เอาเนาะแม่เนาะ
เออ พ่อได้ซื้อกินไปเรื่อยๆ
เอาพี่น้องคะสรุปก็คือเป็นกำลังใจให้คุณยายแล้วก็ให้พี่น้องรอต่อไป
เออเออ อืม
เลขเด่นงวดนี้นะคะ คุณยายคัมภีร์เทวดาให้มาก็คือแปดกับสี่มาแน่นอนแปดสี่นี้กอดคอกันมานะคะท่านผู้ชมแปดกับสี่เลขเด่นมาแน่นอน
เออ
แล้วก็เลขเลขหนึ่งก็อย่าอย่าลืมนะ คุณแม่บอกว่า
อย่าอย่าทิ่ม
อย่าทิ้ง
มันสิแซมภายในสามตัวก็คือจังเลขหาไปแซมเก้า
ค่ะ ค่ะ
ห้าเก้าแปดเนี่ย
ค่ะ
มันจะไปแซมอยู่หั่นล่ะ
นะคะ แปดสี่แปดห้าหนึ่งแปดสามตัวสามเจ็ดห้าแล้วก็สามแปดห้าอ่ะสุกๆมันหวานสุกุสุกคน
อืม จ้าจ้าจ้า
อ่ะเดี๋ยวจังไดแอดจะขอตัวกลับก่อนพี่น้องสีคำคำว่าสิไปหน้าแม่
จ้า เอา เอาไปนะเอาบ้านบ้านกันหน้าไปอยู่ใกล้กันบ่
ค่ะ บ่ได้อยู่ใกล้กันดอกพอดีว่าเขาเจ้าอัน ไปเฮ็ดอันนั้นให้น้ำมันท่วมหน้าแล้วบัดนี้สิไป
เอาน้ำท่วมล่ะ
บ่แม่นแบบว่าอันน้ำมันมาแห้งนะมันอยู่ใต้ฝายบัดนี้น้ำมันไอ้เซาะไอ้ใกล้ๆเถียงก็เลยสิไป
เออ อ๋อ เออ เอออ๋อ
กั้นดินแหน่จักหน่อยเอาไม้เอาหยังแซมเพราะบ่ให้มันมาทางเถียงนั่นแม่แม่มัน
เออ อืม เมื่อวานกลับมาไกลบักโจงรุ่นนี้ก็เสียตัวหนึงรุ่นบักใหญ่บักเต
มันอยู่ใกล้ฝาย บ่
บ่แม่นหมากัดดอกยานมันคนมามาบอกไอ้ดัก
ค่ะ จังซี่แล้วเราต้องดูแลเนาะแม่เนาะ
บ่มามามาสงสัยสิใส่บ่วงเอาไปเป็นพ่อพ่อพันธุ์
ค่ะ ค่ะ